สวัสดีค่ะ ก็พบกับฟาร์มคุณลุงกะทินะคะ ก็มาคุยในเรื่องของการตลาดนะคะ ย้อนไปเมื่อตอนที่ฟาร์มนะคะ เริ่มทำตลาดถั่วงอกครั้งแรกนะคะ เราเริ่มแรกจากการ ทดลองเพาะค่ะ ทดลองเพาะ1ถังนะคะ แล้วก็ แล้วเราก็ ทำเผื่อไว้อีกประมาณ4ถังนะคะ ก็คือ เราทำแบบให้มันมีทุกวันนะคะ ให้มันครบ4วันหรือ5วันเลยตามลูปของเขาอะค่ะ แล้วเรามีความคิดว่า คือเรามีความเชื่อว่ามันต้องขายได้แล้วยังไงมันต้องได้อะค่ะ เราก็เลยเพาะ5เลย แล้วเราก็คิดว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆอะเราก็จะไปวัดไปโรงเรียน แล้วก็เราก็จะเอาไปบริจาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเพาะเลย5ถัง พอเราเพาะ5ถังวันแรกนะคะ มันก็จะล้างถังแรกเนาะ วันที่2ก็ล้างถังที่2วันที่3ก็ล้างถังที่3วันที่4ก็ล้างถังที่4เงี้ยค่ะ มันก็จะวนกันอย่างเงี้ยทุกวันค่ะ มีล้างทุกวัน โดยวันที่ล้างวันแรกอะค่ะ ผึ้งก็เอาถั่วงอกนะคะ มาแพ็คใส่ถุงนะคะ ถุงละประมาณ9ขีดนะคะ เพราะว่าเพิ่งเช็คตลาดแล้วนะคะ ที่ตลาดเขาก็ใส่ประมาณ9ขีด ผึ้งก็ใส่ประมาณ9ขีดนะคะ แล้วก็ติดโลโก้ฟาร์มที่มีเบอร์โทรเนาะ ก็ทำโลโก้มีเบอร์โทร แล้วก็ ไป search ในอินเทอร์เน็ตนะคะว่า ร้านอร่อยในจังหวัด ผึ้งอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ไป search ดูว่าร้านอร่อยในจังหวัดสุรินทร์ร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยจังหวัดสุรินทร์มีร้านอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไป search เพราะเรามีความคิดว่าร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อย ร้านผัดไทยที่อร่อย เขาต้องใช้ถั่วงอกเยอะ เพราะว่าคนก็จะไปกินเยอะ พอเพิ่ง search เพิ่งได้ตำแหน่งร้านเรียบร้อยแล้ว แต่เช้านะคะ ผึ้งก็ไปตามร้านต่างๆนะคะ แล้วก็เอาถั่วงอกนะคะ ไปเสนอกับที่ร้านนะคะ บอกว่าวันนี้เอาถั่วงอกมาให้ทดลองใช้ค่ะ เพราะว่าเป็นถั่วงอกที่เราเพาะเองเราไม่ได้ฟอกขาว มันดีต่อสุขภาพของคนกิน แล้วก็ดีต่อสุขภาพของคนใช้ เพราะว่าเวลาที่เราจับถั่วงอกไปลวกในชามก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ ถ้าหากถั่วงอกที่มันฟอกอะค่ะ เราใช้ไปนานๆมือเราก็จะเปื่อยได้ แต่ของเรามันปลอดสาร เคมีพวกสารฟอก เราก็อยากให้ทางร้านนะคะได้ลองใช้ดู และอีกอย่างหนึ่งของเรามันสามารถเก็บได้นาน เก็บได้เป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ อธิบายสรรพคุณของเราเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาไว้ให้ที่ร้านใช้ แล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวถ้ายังไงหนูขอเบอร์ติดต่อไว้ ตอนเย็นหนูจะโทรมาถามว่าทางร้านสนใจที่จะใช้ถั่วงอกของเราไหม หรือถ้าไม่สะดวกให้เบอร์โทรก็คือ ที่ถุงอะค่ะจะมีเบอร์โทรของเราอยู่ ทางร้านสามารถที่จะโทรหาเราได้นะคะ ถ้าหากจะสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผึ้งก็เอาไปไว้ตามร้านดังๆทุกร้านเลยนะคะ ปรากฏว่าหลังจากที่เขาทดลองใช้นะคะ ประมาณ 80% ค่ะ เขาโทรกลับมาหรือ 80% เราโทรไปถามเขานะคะว่า เขาใช้แล้วเป็นยังไงของเรามันใช้แล้วมันต่างจากตลาดไหมอยากลองใช้ของเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าพึ่งก็ได้ออเดอร์ประมาณ 80% นะคะแล้วพอวันที่2เขาก็ส่วนมากลูกค้าร้านค้าที่เขาลองใช้เขาจะกังวลว่าเอาแล้วถ้าเอาพรุ่งนี้มีส่งไหมอะไรเงี้ยด้วยความที่พึ่งวางแผนมาแล้วเนาะพึ่งก็เพาะเรียบร้อยแล้วเนาะเพาะถังที่2 3 4พึ่งก็บอกว่าเอาถ้าเอาพรุ่งนี้ส่งให้ได้เลยค่ะก็ส่งให้กับลูกค้าได้เลยนะคะอันนี้ก็คือเขาก็จะประทับใจเราอย่างที่2นะคะอย่างแรกคือเราเสนอขายพูดถึงจุดเด่นจุดดีของเรานะคะ2คือเมื่อเขาตกลงที่จะค้าขายกับเราเรามีของให้กับเขาทันทีนะคะอันนี้ก็คือ2ข้อแล้วนะคะที่ทำให้เราได้เปรียบนะคะ ข้อที่3นะคะก็คือสินค้าเรามีคุณภาพค่ะมันก็เกิดการบอกต่อนะคะเมื่อร้านค้าที่เขารู้จักกันนะคะบางร้านเขาก็น่ารักนะคะเขาก็จะแนะนำต่อว่าไปลองส่งร้านนี้พี่คุยให้แล้วอย่างเงี้ยค่ะลองไปส่งดูเพราะเขาสนใจของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงที่ทำให้เราได้ตลาดนะคะส่วน